ลงไปที่โล่งหมดเลยสเปรย์มาก่อน AKM รูดมาหายไปหนึ่งครับเดี๋ยวคิวโดนฮอร์โมดิไปน็อกด้วยเจมไปน็อกเจซูเกอร์มาก่อนแต่โดนยิง
แบบนี้เหลือคนเดียวก็ไกลเจอเนวทีเห็นหัวสเปรย์กดไปไก่มินซ้ำแทนบีกับเกมก่อนเอาตัวรอดดึงซ้าย ดึงซ้ายแต่โดนเนตขวาไล่มาไก่มินน้องเมทัลดีครับตอนนี้
โอ้ย เตรียมจะรับคอสตรงนี้บีได้ไปหนึ่งเป็นเคิร์ดกันแล้วชนะของพี่วายน้องแฮมเตอร์มาอีกบีดับเบิลน็อกใส่แจกูล้อมตัวที่3บีเจ้าต่อไหมประการด่านนี้ที่เมอร์ซินารีตั้งรับทำเอาไว้เลยมาเอลจบ12โดยบี เฮ้ย
เนตลูกนี้ส่งมากลางลานทุ่งๆเลยชิ่งมาแบบนี้ฉีกซ้ายมาเนียนๆเห็นแบบนี้สเปรย์เรียบร้อยครับน้องเจ็กซี่ไปได้หนึ่งตัวสองรูดมาก็เสร็จเหมือน
เจอ เหินเมื่อกี้จะโดนไหมยิงมาก่อนเจ็บและล่วงครับเจมต้องเท่าด่ามานี้ทีมกลับผิดพลาดงานซิกแซก
โอ้ยเจ็บเจ็บ ลงแหล่งแน่นอนคุณผู้ชมแล้วเจ็บด้วยฮุยพีซีไปรับกระสุนมาลูกแรกล่วงคนแรกลูก
โอ้ คำนวณได้ว่าน่ามี2คนเนตมาหวานเจี๊ยบไปแบบนี้เจี๊ยบไปหนึ่งอูดิตน็อกนิวทีเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเรียบร้อยนิวทีโซเจอร์โดน
รอครับเจ็กซี่ไหลตายบูโซนมาขึ้นมาทีนี่น้องอทูสเกิร์ตแล้วเปมาต่อทีนี่น้องชอปเปอร์
นั่น ของเคลียร์รถถังก่อนขอเคลียร์หนึ่งปีเวนจังหวะยิงรับปีเวนลากไป2แบบนี้ตัวที่3ปีเวนจะเอาต่อ
โอ้โห
ISG จะซ้ำครับเอาแต้มแต่จะบอกคิกิวยิงไปโอ้โหขนาดไกลขนาดนั้นนะมันย้อยด้วยนะ
เอาละครับบีแต่มันน้องให้ครับตอนนี้แต่ว่าเพื่อนล่วงไปหมดแล้วบีตัว
เฮ้ย
3ปิดมิลุยหมดทีมครับ
แบบนี้มาก่อนลูกี้ฟอร์ทีมชูฮอนมาโอ้โหจังหวะที่ไฟไม่ต้องขึ้นสโคปครับ
อาจารย์ ยิงมาเห็นหัวเจเรียบร้อยมุกต้องใส่ยูแพทริกเลยเห็นแล้วตามควันยังปังอยู่แล้วปีนชัดเจมานาวันน็อกหลุดๆแล้วเรียบร้อยมานาวันผลครบเช่นเดียวกับลอยและเมกาตั้งแต่น้ำวอนด้านหน้ามาเมกาวางเป้ารอรูดมาเมกาปิดโอปอนไปซ้ำในเซลล์เกมไปแล้วทีนี้แฟดส่งก่อนสเปย์ตัวตายน็อกหนึ่งสเปย์มาน็อกสองแบบนี้ทีนี้ตัวสามไกลๆติดหัวด้วยเลยครับจะหลุดเอานะ
เริ่มตามไม่ออกแล้วยิงมาก่อนดีเซเวียร์น้องมาต้าต้องซ้ำครับสำหรับเซเวียร์แต่แต้มฟรีเป็นลีโอเอ้ยปั๊มยาอะไรครับนี่สเมลซิทลี่
โอ้ยนี่ไง ของดีเลยครับพี่เอตี้จากทีนี่ขึ้นมาลูดสอง
เช็คอยู่ซ้ายกระโดดสแนปเอ็กคิงไม่เจอครับหย่อนไปทองหย่อนลูกนี้ตายครับพี่ครับเรียบโอ้นี่อีกหนึ่งตัวแต่เจ็กซี่น้องชื่อเหวยไม่ได้ลองเอ็กครับน้องเอ็กคิงมาเหมือนกันทีมแฟดมาจากด้านหลังแบบนี้ลอยวิกฤตโอปินชื่อเขาได้เลยนะเพราะว่าก็ปล่อยให้เขาไปเลยแล้วนี่ยังไงกายมีมต้องลองเอ็กก่อน
โอ้ อุ้ย นาน โอ้ปีน เจจีโดน
ถึงแม้จะได้อยู่ในวงนานก็ตามจังหวะเขามาอย่างดีที่น้องนัดสุดท้ายเขากล้องครับ
เปรอละเปรอเรียบร้อยเสร็จคนแท็กซี่เลยครับ
เจอเฟิงดีบันนี่ฮันเตอร์เดินมาถึงหน้าต่างพอดีตัวห้องครัวครับโอ้โห
เขามาสองครับเดินยัดสองเลยยิงเจาะประตูสองเปิดจังหวะกำเรียบซาเวชเกมอีสปอร์ตมาต้ามาแปะอัพเชิญละเปเรียบร้อยมาต้าร่วงไปครับอัพเชิญทาง
เฮ้ย ถอยไปทางคาร2ลีโอรอยิงรถส้มและเรียบ
ดิฟ มาแล้วครับแฮนด์สปอร์ระยะใกล้จัดให้เหมารัสน็อกใส่อาจินบอร์ดแบบนี้ไม่ได้สวนเลยครับ AG จะเจอ JFT ต่อเลยผู้ชมโอปอนยิงรับอยู่มาได้น้องตัสกี้มาตัวสองโอปอนกระสุนก่อนโดนไดจากชูฮอนเรียบ
เอาหน่อย ยา ของจริงมันอยู่ในห้องอีกต่างหากไหนมาหนึ่งเสียไปหนึ่งแต่ว่าได้มาอีกสอง รอบนี้โดนแฟนมอจุดสุดท้ายไม่ไหวอยู่ดีมาเอลกิมออสเซนนี่เหมือนจะเป็นทีมชาติดันเซตเลยลูแนกครับ
ลูแนก เอาตัวขวาก่อนใกล้ๆแฮมเตอร์ยิงหลังมาเรียบร้อยแฮมเตอร์นอนเอลทีแล้วโดนซ้ำมาแฟดส่งกระโดดยิงใส่โอ้โหลองเอ็กแฟดส่งปาดมาเรียบร้อยแทมบินน็อกเจซึเกอร์โอเคครับคุณผู้ชม